ถกตั้งแต่หัวค่ำแล้วครับ พอดี วันนี้ผมก็มาเยือนนะครับถิ่นทางอำเภอผาขาวครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ มาช่วยคู่สุดท้ายนะท้ายสุด วันนี้ครับ ทางด้านมุมแดงนี่ก็คือป๋องแปงพิษณุราชันครับนี่ก็สั่งตรงครับจากนู่นแหละทางภาคเหนือนะครับวันนี้ถือว่ามาพบกับโล่เงินกรวยละเมืองยิมครับ จอตู้จอแก้วได้เห็นมาเรียบร้อยครับนั่นก็คือ ทั้งคู่ครับ ซึ่งทางป๋องแปงพิษณุราชันที่ก็มา เข้าเป็นแทนของคมพยัคฆ์นะครับพยัคฆ์ภูหลวงครับพอดีทางคมพยัคฆ์ติดรายการทางกรุงเทพครับติดรายการของ ทางนี้อยู่มาดูคู่นี้ จะดูครับ ได้ส่วนสูงได้อะไรก็คือป๋องแปงครับพิษณุราชันครับไล่แขนกดแขนไว้ ทางด้านของ โล่เงินครับ ขวาโยกโล่เงินวางแข้งซ้ายสวนคืนยังติดบังติด กาดอยู่ครับ ขยับเข้าหากระโดดเตะ สองเท้าเลยครับโดยแข้งขวาครับหักเหลี่ยมยังไม่พอครับยังงัดศอกทางด้านของโล่เงินขยับตีบริเข่าซ้ายบริเวณต้นขาสองทีป๋องแปงยัดเข่าขวาคืนเสียบเข่าขวาขึ้นมาครับป๋องแปงครับค้ำไว้ ทางด้านของโล่เงินเริ่ม ดัน ฟันศอกแต่ก็ยังไม่ถนัดครับตรงนี้ขยับเข้าหา เป็นมวยซ้ายกาดขวาออกครับทางด้านของโล่เงินครับป๋องแปงขยับเป็นมวยขวากาดซ้ายออกครับวางแข้งขวาครับดูว่า ใครชิงออกก่อนได้เปรียบจริงหรือไม่ต้องดูครับสำหรับมวยคู่นี้ครับ เป็นอีกเอกหนึ่งครับก็คือ ผ่านไปแล้วก็คือตัวคู่นี้เป็นเอกสองครับ วางแข้งซ้ายติดบังครับทางด้านของโล่เงิน ป๋องแปงขยับโยกหาจังหวะเข้าทำยังไม่ชัวร์ยังไม่ ถนัดยังไม่ออกครับตรงนี้ เตะขวาบริเวณพับนอกไปเตะขวาบริเวณ เตะสูงครับ ด้วยแข้งซ้ายแต่ก็ยังติดบังครับกรรมการที่หนักบนเวทีได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ยงยุทธอภัยโสมีศีรษะกับชูมือนะครับอยู่บนเวทีครับให้คะแนนด้านล่างครับสามท่านครับท่านอาจารย์ พดุงศักดิ์หันจันทร์และก็ท่านอาจารย์พนิดาครโสภารวมทั้งท่านผอเอกจากครับทั้งสามท่านครับ ไล่แขนกดยังทำอะไรกันไม่ถนัดครับ ตีบซ้ายโต้เข่าขวาครับ กรรมการสั่งเลิกติดเชือกปล่อยมือออกมาสับมือให้ชกว่ากันใหม่ครับ ปองแปงพิษณุราชันครับแดงครับ ขยับเข้าหาสืบสาวก็หาโล่เงิน รอโต้รอสวนรอหาจังหวะเข้าทำดู จังหวะอยู่ครับตรงนี้ วางแข้งซ้ายมาครับติดอยู่บริเวณต้นแขนครับของปองแปงยังติดเลยครับ เตะขวาบริเวณพับนอกเตะขวาคืนบริเวณพับนอกคืนครับโล่เงิน หันหลังให้ทางด้านโล่เงิน ฟรีคิกอีกทีเลยนะหนึ่งแข้งครับบริเวณต้นขา ไม่เป็นไรครับถือว่าของกันจริงบ้างคนรู้ว่างั้นครับแต่แล้วปองแปงขยับสืบเท้า ขยับเข้าหาหมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งผ่านไปหนึ่งยกครับ และตรงนี้ก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ครับกับ ท่านเลขาโต้งของเราครับขวัญใจที่แสนดีอีกท่านหนึ่งครับตรงนี้ขอบคุณท่าน นายอำเภอผาขาวของเราครับท่านนายอำเภอปิยะ ชัยศรีบุรินทร์ครับตรงนี้แล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดงครับก็คือท่าน นายกไพรีทวาปีครับผมตรงนี้ครับแล้วก็ท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าช้างคล้องครับท่าน นายกวุฒินันท์พันธชัยแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาขาวครับท่านนายกไตรรัตน์ธัญประกอบแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซางครับท่านนายกบุญถมล่าแก้วนะครับแล้วก็ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพิ่มนะครับท่านนายกสนธยาบุ ผูนะครับแล้วก็ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นร้านผาขาวศึกษานะครับโดยคุณนภัสภูมิพานิชและก็ร้านเกษตรโชคดีคุณยุ้ยและก็ร้านกฤษดาคอนกรีตครับโดยเสียอุ่นและก็ร้านกิติชัยพานิชโดยแก้ต้อยครับ มาดูคู่เอกที่ สองครับ ยกสองครับ แดงก็คือปองแปงพิชิตราชันครับ น้ำเงินก็คือ โล่ทองโล่เงินครับด้วยในเมืองยิมครับ ส่วนโล่ทองนี่วันศุกร์นี้อย่าลืมไปให้กำลังใจครับ วันนี้เสี่ยวุฒิเมืองเลยไม่มาเนื่องจากว่าพาเจ้าโล่ทองกวยเมืองยิมเนี่ยไปชกในศึกวันลุมพินีครับของวัดชาตรีนะครับโอ้เป็น รายการยิ่งใหญ่ครับที่วันลุมพินีครับ ดู ต้องให้กำลังใจลูกหลานบ้านเราครับว่าจะคว้า 350,000 บาทได้หรือไม่ครับวันศุกร์นี้ติดตามและให้กำลังใจลูกหลานชาว อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับนั่นก็คือโล่ทองกวยเมืองยิมครับแต่วันนี้มาดูโล่เงินก่อนครับ วันนี้ ปองแปงเป็นผู้ให้คำตอบปองแปงเตะขวาด้วย ขามาพาดเชือกทางด้านฝั่ง ผู้บรรยายตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับ วางแข้ง ซ้ายติดบังครับทางด้านของ ร่มเงินครับขยับเข้าหาครับ ตองแตงครับสืบเท้าเข้าหาครับ ยังไม่ออกอาวุธถือว่าไม่ชัวร์ไม่ออกครับ หมายมือเลือกหาจังหวะ ถือว่าเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ หาเหลี่ยมหาเชิงเข้าทำคู่ต่อสู้วางแข้งขวาไปก่อนได้ทีหนึ่งครับสำหรับตองแตง โล่เงินสุดเกิน ดันและขวา หักเหลี่ยมล้มลงไปเสียหลักนิดหน่อยครับไม่เจ็บแต่เขินครับลูกกีฬาว่ากันไปครับ ขยับ จุดจ้องกันกลางเวทีกรรมการท่านอาจารย์ยงยุทธชัยโสบอกใกล้ๆ เล่นเกมเพื่อที่นักมวยทำการแข่งขันครับยกนี้พึ่งยกสองครับเข้ามา เพื่อที่จะ เล่นเกมของนักสู้ครับยกสองแล้วทำได้ต้องทำครับ ได้แข้งขวาไปทีหนึ่งแล้วครับทางด้านของ แข้ง ขวาคืนครับโดนตัดหักเหลี่ยมล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับทางด้านของ ตองแตงครับวางแข้งขวาคืนครับไม่เจ็บแต่ผลเตะขวาบริเวณของนอกโดนไล่ครับ ฟันศอกต่อยหมัดเกมขยับขวางไว้ตองแตงตีเข่าซ้ายได้ทีหนึ่งครับ มาถึงช่วงปลายยกครับ ที่เริ่มกองรัวครับกรรมการท่านอาจารย์ยงยุทธชัยโสสับมือให้ชกครับ ทำได้ทำเลยครับยกนี้เพิ่งยกสองครับ แรกจ้องไม่เอาครับวางแข้งขวาติดบริเวณปลายมือซ้ายแข้งขวาคืน ติดบริเวณต้นแขนเช่นเดียวครับทางด้านของโร่เงิน ได้คนละแข้งครับ ตองแตงขยับเข้าหาถีบเท้าสับขาหลอก ดูทั้งเดียววางแข้งขวาแล้วทีหนึ่งแต่ว่าติด โล่เงินที่เราซ้ายหมดยกที่สองครับ ผ่านไปสองยก3 4 5ต้องติดตามครับ ถ้าเป็นหนังก็ต้องเป็น ประเภทหนังชีวิตครับสำหรับคู่นี้ เมื่อกี้ผ่านไปครับสำหรับการขอบคุณผู้สนับสนุนครับมาถึง ผู้สนับสนุนลำดับต่อไปครับก็คือ ร้านเบญจพรเฟอร์นิเจอร์ครับของอำเภอผาขาวของเราครับแล้วก็ร้านเจียพาแท็กเตอร์โดยคุณพรัตน์สีแดงครับแล้วก็ปั๊มน้ำมันโชคนครชัยโดยคุณวิทูลนครชัยครับ ยกต่อไปเป็นยกที่3นะครับผม แล้วก็ ครัวลุงหนวดครับโดยท่านสจบุญมีงาเกินพลอยครับแล้วก็ร้านฉลองพาณิชย์นะครับแล้วก็ร้านลุงสยามบิวตี้โดยท่านสทบุญยังพิมเขตครับ โอเคครับผม แล้วก็ร้านใจซีวิตครับโดยท่านสออาทิตย์อินทภูลครับร้านของอร่อยครับโดยเสี่ยต๋องครับแล้วก็ร้านเอพีโดยท่านเชฟ โดยเสี่ยอันครับเอาเสี่ยอันครับแล้วก็ร้านแบงค์รุ่งเรืองโดยเสี่ยท็อปแล้วก็ปั๊มน้ำมันช่างสุวรรณร้านบุญจักรสีห้องเย็นร้านครัวชายทุ่งแล้วก็ร้านรวมเกษตรผาขาวร้านหลังเขาเซ็นเตอร์โดยเสี่ยศักดิ์แล้วก็ร้านเจ๊กุ๊กไก่ห้องเย็นร้านมีตังอิงเก็ต โดยพี่ต้องแล้วก็ร้านโฟกัสโมบายและร้านเสียอึ่งโดยโกแดงแล้วก็ร้านเนื้อบนตลาดสดโดยเจนี่ร้านเอพิช็อปครับ ยกสามถามใจเสียบครับ รักใครชอบใครชี้วัดครับแดงตองแตงวิศนุราชันครับ จาก ภาคเหนือครับน้ำเงิน โล่เงินกรวยในเมืองสุขครับยกสามครับจุดตั้งกลางเวทีครับ โล่เงินเป็นฝ่ายขยับ เสียบเท้าเข้าหาครับ เป็นมวยขวากาดซ้ายออกครับ ตอนนี้เปลี่ยนจากเกมชกโดยทางด้านของตองแตง วางแข้งขวาขึ้นไปแล้วสองทีแล้วครับตอนนี้ขึ้นฝ่า ไล่แขน สับศอกเตะซ้ายยืดแข้งขวาคืนโดนจับเหลี่ยมล้มลงไปอยู่ด้านล่างครับสำหรับตองแตงครับ โล่เงิน ขยับเข้าหาครับ มีเหลี่ยมมีจังหวะเอาเข้าช่วยครับ ไล่แขน ตีเข่า ซ้ายบริเวณต้นขาสองครั้งครับ ตองแตงว่าไงครับหักพยายามที่จะหักเหลี่ยมเพื่อที่จะให้คู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำแล้วก็เสียเหลี่ยมเสียทรงเสียอาการครับตรงนี้ กรรมการท่านอาจารย์ยงยุทธ ตบมือบอกว่าใกล้ๆทำได้ทำทำได้ทำยกนี้ยกสามครับขึ้นไป โยกหาจังหวะจังหวะเขาทำครับ โล่เงินขยับ ตองแต่ก็ทำท่าขยับยังไม่ออกไม่ชัวร์ไม่ออกว่างั้น ทีมงานไม่ว่าจะเป็นโตโต้ก็ให้แรงเชียร์เดิน เรียกโล ได้ที่เข่าไปสองสามทีครับ ไล่แขนตีเข่าซ้าย ตัดหักเปิด ตีเข่าขวาแล้วโอบไว้ครับ ทางด้านของโล่เงินครับ ยกสามยกสามปลายยกแล้วครับขยับเข้าหาครับถือว่าเป็นนาทีสุดท้าย ทำได้ต้องทำครับ ห้ายกห้ายกนะ ไม่ใช่มวยสามยกครับทำได้ต้องทำครับกรรมการท่านอาจารย์ยงยุทธไพศาลปานมีครับให้ชกอีกครั้งครับเล่นเกมครับ ทำได้ต้องทำครับทำให้ประทับใจครับตรงนี้ วางแข้งขวาไปทีนึงเตะซ้ายตัดล่างล้มลงไปเสียหลักนิดหน่อยครับ ภาษามือบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ โดนจับครั้งนี้ไม่ล้มได้ครับแบบนี้ วางแข้งขวาถีบวางแข้งขวา โล่เล็กเตะตัด ยังไม่เสียจังหวะไล่ทีละแข้งครับมาอีกแข้งหนึ่ง โล่เล็ก ตองแตงแข้งขวาทีบ ต่อยโดนโล่เล็กวางแข้งขวา ดูทางด้านตองแตงเตะตองเบียดโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับ โดนตะคริวกินหรือเปล่า โดนเตะตัดหัก กรรมการ เรียกทั้งคู่มาครับอย่า ตุกติกอย่าทำดีๆครับโดนเตะโดนตัด ขยับเข้าหา ไล่แขนติดแขนเดินยกสามก็ผ่านไปสามยกครับ ถ้าเป็น ประเภทเซียนพระไทยก็บอกว่าฟ้าผ่าพอดี <laughs> ได้เฮ ดีใจนะครับ เซียนไล่เซียนเขา <laughs> อันนี้พูดถึงภาษาของ ภาคไทย ครูตัดตัวอภัยนกหวีดไม่ได้ครับอีก2ยก ยกต่อไปยกที่4ครับ วันนี้ถือว่าผู้สนับสนุน ของเรานี่ค่อนข้างเยอะมากครับสำหรับ วันนี้ครับสำหรับ มวยมันรวมน้ำใจ บุญใหญ่ไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจครับตรงนี้ซึ่งเป็น พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจคู่บ้านคู่เมืองครับคู่บ้านคู่เมืองของ ชาว บ้านโนนป่าซางของเราครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ ท่าน ประธานจัดการแข่งขันนะครับท่าน นายอำเภอปิยชายศรีบุรีครับท่านนายอำเภอผาขาวของเราซึ่งเป็นพ่อเมืองของอำเภอผาขาวของเรา รวมทั้ง ว่าที่ท่านพันตำรวจเอกธนเดชระวีวันครับท่าน ผู้กำกับการสภ.อำเภอผาขาวของเราครับ แล้วก็ ท่านนายกบุญถมล่าแก้วครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซางของเราครับแล้วก็ ท่าน กำนันสมัยบุษบกนะครับกำนันตำบลโนนป่าซางแล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นและก็ผู้บริหารท้องถิ่นในอำเภอผาขาวทุกๆชุมชนนะครับแล้วก็ทุกๆหมู่บ้านตรงนี้ครับถือว่า ร่วมด้วยช่วยกันครับเป็น อำเภอที่เข้มแข็งแล้วก็เป็น อำเภอถือว่าเป็นอำเภอแบบอย่างครับหรือว่าเป็นโมเดลครับหรือว่าตรงนี้ครับตรงนี้ ครับให้การสนับสนุน ในเรื่องของศึกมวยมันรวมน้ำใจ บุญใหญ่ไหว้พระธาตุเจดีย์ครับปีบุญงานใหญ่ของเราครับมาดูยกสี่ครับแดงตองแปงพิชิตราชันน้ำเงิน โล่เงินกล้วยไอ้เมืองยิมครับ ขยับเข้าหาครับ ทางด้านของโล่เงินครับ ตองแปงยัดเข่าขวาคืนดันติดตองแปงตีคืน โล่เงินก็ไม่ยอมครับ แลกเข่าแลกแข้งกัน ขยับเข้าหาครับ ตองแปงโยกหาจังหวะ วนออกมาหาจังหวะเข้าทำครับ ทางด้านของ ทั้งคู่ยังอยู่ห่างๆอยู่ครับ จดจ้องกันขยับเข้าหาครับ ลงกันว่ายังไงครับออกไม่ออกครับวันนี้ มาสลับสับขาเปลี่ยนเป็นแข้งขวาแข้งซ้าย สลับโดนทางด้านของตองแปงตีเข่าขึ้นโล่เงินก็ตีเข่าซ้ายไปได้สองทีแต่ก็ยัง ถือว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสหรือว่าไม่เข้าเป้าที่ ทำให้ทางด้านตองแปงนี่ มีอาการหรือว่าทำให้เสียทรงเสียอาการไปครับขยับเข้าหา ทำได้ทำครับยกสี่ครับ ขยับ จดจ้องกันอยู่ห่างๆครับ ท่านกรรมการท่านอาจารย์ยงเลือกไปโสสับมือให้ชกอีกครั้งหนึ่งครับ หรือว่า เร่งเกมเพื่อที่ให้นักมวยออกอาวุธครับทำได้ทำครับอย่า ครับยกสี่ ได้คนละแข้งแต่ก็ยังติดเบาติดใจครับสองแปงได้มาหนึ่งแข้งครับโล่เงินกระโดดเตะขวาครับสองแปงตีเข่าซ้ายคืนดันกันติดเชือกกรรมการสั่งแยกปล่อยมือสับมือให้ ว่ากันไปครับ ทำได้ต้องทำครับ ยกสี่ครับปลายยกแล้ว ต่อย บริเวณเป้าใหญ่ ยังไม่ เข้าจุดโฟกัสครับทางด้านของตองแปงขวางหน้าแล้วก็ เอาเหลี่ยมเอาทรงแล้วก็เพื่อที่จะ ยัง ขยับเป็นฝ่ายเข้าหาครับทำได้ต้องทำครับ มีเวลาให้ ทั้งคู่ครับขยับเข้าหา โล่เงิน ยังทำอะไรก็ยังไม่ถนัดครับกรรมการออกแยกออกมา หมดยกครับหมดยกที่4ครับผ่านไป4ยกครับ อีก1ยกอีก3นาทีสุดท้ายครับ ก็ สำหรับมวยกันในค่ำคืนนี้ ในศึกมวยมัน รวมหัวใจบุญใหญ่ไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจครับ ซึ่งเป็น พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจครับคู่บ้านคู่เมืองครับของ ชาวตำบล นะครับ ดอนป่าซางของเรานะครับรวมทั้งชาวอำเภอผาขาวและชาวจังหวัดเลยครับที่ให้ความเคารพสักการะบูชาครับ ขอบุญขอพรครับใน ไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจตรงนี้นะครับ ท่านที่กลับไปแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีเนาะท่านที่ยังไม่กลับก็เป็นเพื่อนกันก่อนครับยกนี้ยกสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ครับก็ จะเป็นยกสุดท้ายครับถือว่ายกสุดท้าย ยกตัดจากยกดับเครื่องชนแล้วก็เป็นยกส่งท่านผู้ชมกลับบ้านแล้วก็ ท่าน ทีมงานของท่าน อธิบดีเปิดข่าวก็จะอำลาพี่น้องครับอีกสักครู่นะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่หมดยกสุดท้ายครับกรรมการตัดสินชูมืออย่างเป็นทางการครับผม ยกที่5ยกสุดท้ายครับแดงป๋อมแปงพิชิตราชันครับน้ำเงิน โล่เงิน กรวยในเมืองยินครับ ขยับเข้าหาครับ ไล่แขนกั้นแขน ตั้งถ้อยทีถ้อยอาศัยอยู่ครับตรงนี้ ครับก็ ถือว่า ยกที่5แล้วต่างฝ่ายต่าง คน ขอโทษขอโพยกันว่างั้นเอาว่ายังไง แตะรวมครับ ก็อย่าลืมครับงานก็ยังไม่หมดนะครับสำหรับงาน บุญใหญ่ไหว้พระธาตุเจดีย์ศรีบุญทันใจครับวันที่29นี้ พบกับหมอลำใหญ่หมอลำไอดอลครับจาก หมอลำไอดอลของเราครับโดยเสียหน่อยครับตรงนี้นั่นก็คือหมอลำอีสานนครศิลป์ครับนี่มีศิลปินมากมายครับบทยกที่5ยกสุดท้ายครับ ดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับโดยท่านอาจารย์ยงยุทธอภัยโสครับ คงไม่มีปัญหาครับตามภาพตามสายตาครับหันมาชูมือให้กับทางด้านของ ป๋อมแปง พิษณุราชันครับนี่จากภาคเหนือครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนหลังจากชก กันครบ5ยกครับ นี่ก็ เดี๋ยวท่านให้ท่านอาจารย์อธิบดีเก็บข่าวครับท่านว่าท่านพอคุยกันช่วยกันดาครับเพื่อที่จะกล่าวปิดสำหรับประชาสัมพันธ์ครับผม และสำหรับรายการมวยคืนนี้ก็ขอขอบ